บอกง่ายๆก็คือมักได้สายนี่นะ
อืม
ครับมักได้สายที่ หาเงินง่าย
หาเงินง่าย ครับบัดนี้เลี้ยงพ่อพันธุ์นี่มันมีรายได้แบบใดน้อ
<laughs> หาเงินง่าย ว่า คือก็บอกง่ายๆรายได้ก็อยู่ประมาณเฉลี่ยก็เดือนหนึ่งก็เกือบ40,000 50,000
ครับโอ้คือ
ประมาณ
ได้หลายแฮงแท้เป็นจั่งใดเนาะ
ก็คือการผสมแต่ละรอบก็คือ มือหนึ่งก็จะได้อยู่ประมาณมือละ2-3 ตู้
หนึ่งได้
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับวันนี้นะครับผมสิพาพ่อแม่พี่น้องนะครับไป เบิ่งฟาร์มงัวนะครับซึ่งฟาร์มนี้นะครับเพิ่นเลี้ยงงัวแค่5โตวนะครับแต่ว่ามีกำไร เดือนละ 3-4 หมื่นบาทนะครับเพิ่นว่าจังซั่นนะครับก็คือ ฟาร์มนี้นะครับเพิ่นเลี้ยงงัวผู้นะครับหรือว่างัวพ่อพันธุ์นะครับไว้ให้ ไว้ผสมนะครับสำหรับ ให้เกษตรกรนะครับ บริเวณใกล้เคียงนะครับตำบลนั้นอำเภอนั้นๆนะครับที่เพิ่นอยู่นะครับ แล้วก็เพิ่นก็เลยมีรายได้นะครับในการเลี้ยงวัวจำนวนบ่หลายนะครับมื้อนี้ผมก็เลยสิพาพ่อแม่พี่น้องนะครับเข้าไปเบิ่งนำกันนะครับว่าเพิ่นมีวิธีเลี้ยงแบบใดเฮ็ดแบบใดนะครับในการเลี้ยงวัวพ่อพันธุ์แล้วก็สร้างรายได้ให้เพิ่นแบบนี้นะครับ
สวัสดีคร
สวัสัดีครับ
บ สวัสดีครับขออนุญาตให้แนะนำตัวให้ครับพ่อแม่พี่น้องทางบ้านรู้จักนะครับ
ครับผมนายสราวุธละมูลอยู่บ้านนาครับตำบลภูเงินอำเภอกันทรลักษ์ครับผมจังหวัดศรีสะเกษ
ครับเริ่มเลี้ยงงัวนี่มาโดนหรือยังครับ
เลี้ยงงัวมา3 ปีครับผมสนใจเลี้ยงแต่พ่อพันธุ์ครับ
3 ปี ครับเป็นหยังจังได้สนใจเลี้ยงแต่พ่อพันธุ์นี่ครับ
คือผมบอกง่ายๆก็คือมักได้สายนี่นะ
อืม
ครับมักได้สายที่ หาเงินง่าย
หาเงินง่าย ครับบัดนี้เลี้ยงพ่อพันธุ์นี่มันมีรายได้แบบใดน้อ
หาเงินง่าย ว่า คือก็บอกง่ายๆรายได้ก็อยู่ประมาณเฉลี่ยก็เดือนหนึ่งก็เกือบ40,000 50,000 ประมาณ
ครับ โอ้คือ ได้หลายแฮงแท้เป็นจั่งใดเนาะ
ก็คือการผสมแต่ละรอบก็คือ มือหนึ่งก็จะได้อยู่มันมือละ2-3ตู้
มือหนึงได้อยู่ประมาณมื้อละ2-3 ตัว
ครับ 2-3ตู้ถ้ามือ ตู้ละพันก็จะได้อยู่มือละ 2,000 3,000 บาท
อืม
ครับแล้วมันก็คือเป็นการหารายได้ง่าย
ครับ
ครับ
แล้วก็งัวเฮาก็ยังเหลือคือเก่าอยู่
ครับผม
ครับ
แต่งัวพวกนี้ก็คือเป็นงัวน้ำเข่ามาหมดครับ น้ำเข่าจากฟาร์มมาหมด
อืม ครับ
ผม น้ำเข่ามา
ครับ
ตัวนี้ก็
อย่างเช่นตัวขาวเนี่ยเด็กครับเพิ่นเป็นจังไดเนาะคุณสมบัติเพิ่น
ไอ้คุณสมบัติของตัวขาวคือไข่หำใหญ่แข้งขาดีกระดูกโครงสร้าง
ครับ
ครับ เป็นลูกอุโดดตัวนี้ครับ
แข็ง ครับ
คันเป็นลูกอุโดดเครื่องครบครับใบหูงาม
อืม
ครับ ให้ลูกทรงลูกนี่ไม่ต้องห่วงครับ
ครับตัวนี้อยู่น้ำเฮามาโดนหรือยัง
ตัวนี้อยู่มาปีหนึ่งครับตัวนี้
อยู่มาปีหนึ่งก็เห็นผลงานเพิ่นแล้วเนาะ
ครับเห็นผลงานผ่าน
ผ่านนะครับ
ใส่ลูกโอเคครับ
ครับ จุดนี้นะครับก็คือ ชื่อเรื่องไหนก่อนเนี่ย
ตัวนี้ซื้อโชคครับตัวนี้
ซื้อโชคนะครับเพิ่นซื้อโชคนะ
ซื้อโชคเพราะคำว่าโชคนี่ไปใส่ก็บ่เคยผิดหวัง
อืมครับ
<laughs>
จุดเด่นของพ่อพันธุ์ก็คือเรื่องไข่หำนะครับตัวนี้ไข่หำเพิ่นใหญ่นะครับ
ไข่หำครับ ครับไข่หำ
ตัวนี้ท้ายดีนะครับ ท้ายซ้ายเนื้อนี่อุ้ยบ่ต้องห่วงนะครับกล้ามเนื้อด้านท้ายนี่คือสุดยอดลำโตกับยาวดีครับตัวนี้ ขึ้นข้อเลยเนาะแบบนี้เพิ่นขึ้นข้อบ่ครับ
ครับครับ
ขึ้นข้อ
ยังบ่สุดมันต้อง 3 ปี
เฮาเลี้ยงแบบใดเนาะตัวนี้จักปีแล้ว
ก็เลี้ยงคล้ายๆธรรมดานี่แหละครับแต่ว่าอาหารพวกอาหารอันยังก็คือถ้าเฮาได้เอาไปเฮ็ดงานก็ต้องบำรุงมันแน่
อืม
ต้องกินหลายกว่างัวธรรมดาเป็นปกติ
ครับ
ครับยามเช้าก็พามันย่างเล่น
ครับ
ย่างเล่น ย่างหยังสินะ
อืม
ถ้ามื้อใดว่างๆก็อาบน้ำ
ครับ
อาบท่าให้มัน
ครับเอาบัดนี้ของเฮานี่มีพ่อพันธุ์ทั้งเบิดจักตัวเนาะ
ครับ ทั้งหมดก็มีอยู่5 ตู้ครับ
ห้าตัว
ครับ
ครับตัวใดเด่นๆกว่าหมู่เลย
ก็บอกง่ายๆก็เด่นทุกตู้ครับแต่ว่าเด่นที่สุดก็คือตัวนี้มันบ่ดื้อครับตัวนี้บ่ดื้อ
อ๋อ ครับตัวนี้คือเพิ่นบ่ดื้อเนาะ
ครับครับ
ลักษณะเพิ่นเป็นจังไดเนาะตัวนี้
ตัวนี้ก็ลักษณะเด่นก็ โครงสร้างงามครับ
อืม
ลำตัวยาว
ครับ
ครับลำตัวยาวตัวนี้เป็นไอ้ลูกปิง
ลูกปิงนะครับเพิ่นอายุเท่าใดเนาะครับ
ครับลูกปิงตัวนี้อายุ3 ปีกว่าครับ
อายุ3 ปีกว่านะครับ
ครับ ส่งผลงานแล้วมีผลงานแล้ว
ครับอายุอยู่นำเฮาโดนหรือยัง
ตัวนี้ก็อยู่โดนแหละครับ
ครับ
อยู่มากับปีกว่า
ปีกว่าเป็นรุ่นแรกๆเนาะ
ครับเป็นรุ่นแรกๆครับ
เป็นรุ่นแรกๆนะครับที่เพิ่นใส่งานอยู่นะครับตัวนี้
ครับ ใส่งานอยู่ประจำ
ครับ เกษตรกรนี่เพิ่นมักสมอีหยังอยู่นำเฮา
ก็คือเขตพื้นที่บ้านผมก็จะเป็นชาโลเล่
ชาโลเล่
ครับครับเป็นบ้านผม
ครับ
เป็นงัวที่ขายเนื้อขายหยังให้ได้ดีราคาที่
อืม
ผ่าน
ครับ
กินยากก็ง่าย
อืม
ครับการเจริญเติบโตราคาก็ดี
ครับ
ครับ
เอาส่วนมากเขาก็สิไปสมกับลูกผสมนี่บ่ครับ
สมทั่วไปก็ได้ครับสมกระโดนยังก็ได้หมด
อืม
ครับ
ตัวนี้ราคาอยู่ประมาณจักบาทเนาะคันเป็นเลทนี่เนาะ
ตัวนี้ก็ประเมินบ่ได้ครับ ก็คือแล้วแต่
แม่นบ่หมายถึงว่าการสมนี่ไหม
การสมก็อยู่ว่า1,000ครับเริ่มต้นตัวนี้ครับขึ้น
อ๋อต้นเริ่มต้นเพิ่นอยู่ 1,100 นะครับ
ครับ อยู่ 1,000 1,000 บาท
เอา ครับอยากให้เสี่ยเว้าถึงว่าการเลือกผสมโตกับผสมหลอดนี่มันต่างกันจังได
การผสมโตก็คือมีโอกาสติดดีกว่าสมหลอด
ครับ
แต่ว่าถ้าหลอดก็ดีก็คือเลือกโตได้
อืม
ครับเลือกพ่อพันธุ์ได้
ครับ
ครับ มีลักษณะดีคนละอย่าง
ดีคนละอย่างนะครับเพิ่นว่า
ครับ
เอาครับเสี่ยมองจังไหนครับถึงการเลี้ยงวัวพ่อพันธุ์นี่ครับ
ก็คือ มันสร้างรายได้ให้เฮาได้ในครอบครัว
ครับ
พร้อมที่จะได้ใช้นะครับ
อืมครับบัดนี้ต่างกันจังไดกับการเลี้ยงวัว
และ เลี้ยงง้อแม่นี่ผมเป็นคนใจห่อนครับ
ต้นน้ำแม่น ครับ
คำว่าใจห่อนอย่างผมที่ขาถ่ายเกาเดือน
อืม
ถ่ายเกาเดือนแต่ตัวนี้เขาบอกมือนี้ก็ได้เงินมือนี้
อืม
คือสมใดก็คือได้เงินจังซี่นะครับ
ครับ ครับ
ก็เฮ็ดให้
ครับ
ครอบครัวมีรายได้ หลายเติบนะแต่ละเดือน
อืมแต่ละเดือนเนาะ
ครับผม
ครับเฉลี่ยนี่ได้สมมื้อละจักตัวนี่เฉลี่ยนี่
เฉลี่ยมือนี้ก็จะได้อยู่มา3 ถึง 4 ตัวครับ
3 ถึง 4ตัวคันตัวละพันกับ3
ครับ
ถึง 4 พันบาท
ครับผม
ก็หมายถึงว่ารายได้ต่อวันนี่มันสิได้เร็วกว่าการเลี้ยงงัวต้นน้ำเนาะ
ครับผม ครับผม
การเลี้ยงงัวแม่ลูกเอาลูกมันนะครับเพิ่นว่าแบบนั้นบัดนี้เรื่องอาหารการกินนี่เฮาดูแลยากแฮงบ่
ครับ เรื่องอาหารการกินก็ปกติครับแต่ว่าก็ต้องมีหัวอาหารเสริมแน่
อืม
หัวอาหารเสริมเพื่อบำรุงให้มันสมบูรณ์
ครับ
สวยงามถ้างัวบ่งามเขาก็บ่สมน้ำเฮา มันบ่สมราคางัวเขา
อืม ครับ
ถ้าจะมาซื้อ 3-4 หมื่นมันก็บ่สม1,000เขาก็ บ่อยากจ่ายเงินเท่าดอก
ครับ
มันต้องซื้อราคา 7-8 หมื่นขึ้นไปจังซี่นะ
อืม
ถึงจะสมราคา ในการ เอาไปพัฒนา ให้เกษตรกร
ครับ ครับบัดนี้เวลาเฮาสิไปสมนี่เฮามีการแนะนำบ่ว่า อันงัวเจ้านี่มันสมเหมาะกับตัวนั้นตัวนี้หรือว่าให้เป็นเกษตรกรเพิ่นเลือกเป็นคนเลือกเองครับ
ให้เพิ่นเป็นคนเลือกครับ
ให้เป็นคนเลือกเนาะ
ครับว่าเพิ่นจะเอาแบบใดรูปแบบใด มักแบบใดสายใดจังซี่นะ
อืม ครับ
ครับ
เพิ่นสิเป็นคนเลือกเองเนาะ
ครับเพิ่นจะเลือกว่าเพิ่นจะต้องการบามันหรือเล่
ครับ
หรือบีดจังซี่ก็แล้วแต่ เฮา แล้วแต่เพิ่นจะเอิ้นใช้จังซี่นะครับ
อืมเพิ่นก็สิมาเบิ่งพ่อพันธุ์นำเฮานี่ล่ะ
ครับให้เพิ่นเลือกโตเอา
ครับตัวใดมันเหมาะสมนะครับเพิ่นก็สิเลือกตัวเอาอยากให้เว้าซ้ำอีกเทื่อนึงว่า
ครับผม
การผสมโตกับผสมเทียมนี่ มันแตกต่างกันจังได
การผสมโตกับผสมเทียมก็คือแตกต่างกันคือว่า เละคือสมเทียมนี่มันจะเลือกพอได้หลากหลายเป็นร้อย
ครับ ครับ
แต่สมโตในคอกผมก็เลือกได้แค่หาโต
อืม
แค่นั้นแหละครับประมาณนี้
ครับ ประมาณนี้เนาะ
ครับ
บัดนี้โอกาสที่ว่าสิผสมติดนี่ตัวใดมากหน่อยกว่าสำหรับเฮาเหมาะคิด
ตัวนี้สมติดบ่ติดก็แล้วแต่โอกาสของงัวที่ว่างัวมันขึ้นมันลงช่วงเวลาใด
ครับ อ๋อ
ให้เฮาไปใส่งานตอนไหนจังซี่นะครับ
ครับ
มันแล้วแต่เจ้าของงัวจับจุด
ขึ้น อยู่กับการจับสัตว์บ่
ครับผม บาง
ทั้งผสมตัวก็คือกันผสมเทียมก็คือกัน
ครับผม
อ๋อก็คือเป็นกฎอันเดียวกันนี่ล่ะ
ครับก็คือแล้วแต่ผู้ใดเจ้าของงัวจับจุดว่างัวบางตู้ก็ขึ้นอยู่สองมือก็มี ให้เฮาไปสมไว้ก่อนจังซี่นะ
อืม ครับ
บางที่สัตว์งัวมันขึ้นยาวขึ้นชัน ก็แล้วแต่ตู้จังซี่นะครับ
ครับ
อุปสรรคก็มีการย่ำแน่เป็นของธรรมชาติ
อืมอ๋ออยู่ของเฮาเนี่ยมีการไปย้ำให้เขาอยู่บ่ครับเนี่ย
ครับก็
ย้ำนี่คิดเงินบ่
ย่ำของผมบ่คิดครับ
คิดฟรีเนาะ
ครับแต่ว่าผมรับประกันแค่2 เทื่อ
อ๋อ
ครับ
ครับ
วิจาก2
พวกครับ
เทื่อก็คือต้องสมใหม่
อ๋อต้องเริ่มใหม่ต้องเริ่มต้นใหม่คือเฮามีการรับประกันอยู่สองเทื่อ
ต้องเริ่มต้นใหม่ ครับผม
คันหลังจากนี้ไปก็มีก็คือเฮาเริ่มต้นใหม่คือคิดเงินใหม่
ครับ
คิดเงินใหม่นะครับตัวนี้เป็น บัดนี้ในเขตบริการของเฮาเนี่ยอยู่ไสเนี่ยครับเนี่ย
เขตบริการของผมก็คือกันทรลักษ์ศรีรัตน์ ขุนหาร เบญจลักษ์ครับผม
อืม ก็เอิ้นใช้ได้
ครับผม
บัดนี้มีวิธีการคิดระยะทางคิดหยังบ่ค่าน้ำมูกน้ำมัน
และระยะทางกันแล้วแต่คือกันครับแล้วแต่ระยะทางที่เขาจะไป
ครับ
ครับแต่ว่าขันเขาขนมาสม ในคอกหรือในฟาร์มผมสลับอยู่ตัวละ500รับประกันจนติด
อืม ครับ
ให้มาเลือกเอาเลย
อ๋อ
ว่าจะเอาตัวไหน
ครับ สม500จนติด
ครับ
แต่ว่าให้เจ้าคนมาเอง
ครับผม
นะครับคันผู้ได้เบิ่งคลิปนะครับอยู่เพจนี้ได้อคนมาเด้อครับ500เพิ่นนะ
ครับผม
เอาจนติดนะครับเอาจนติดเพิ่นมานะครับ
ครับ หรือจะเอาสองผัวก็ได้500
โอ้เอาสองผัวก็ได้ เอาแบบผสมกัน
<laughs> ครับผม
โอ้ที่เด็ดเพิ่นนะครับแบบผสมกันก็มีนะครับ เป็นพิเศษใส่หลาย ครับตัวนี้เป็นซื้อจังไหนนอนนี่เป็นจังไหนเนี่ย
ซื้อไอเดนตะวันครับ
ไอเด่นตะวันนะครับ
ครับ
ขึ้นได้จักเดือนแล้วครับเนี่ย
ตัวนี้กำลัง30 เดือนครับ
30 เดือนก็เป็นพอฟ้าพอพันธุ์คือกันเนาะ
ครับผม
พอพันธุ์
กำลัง
เพิ่นมีที่ไปที่มาจากไหนครับอ้าย
ตัวนี้ก็นำเข่ามาคือกันครับ
อืม
นำเข่า มารับผสมนะ
อืม
ครับเพื่อพัฒนาให้เกษตรกร
ครับ
แถวบ้าน
แถวบ้านเนาะ เพราะว่าตัวนี้ก็เป็นบามันเนาะครับเนาะ
ครับครับ
บามันพันธุ์ผสมเพิ่นนะครับ ก็คือว่าแม่นจังไหนอยากให้เกษตรกรนี่ ได้ผสมพอดีๆแน่เพื่อพัฒนาบ่ครับหรือว่าจังไหน
ครับครับให้ได้พัฒนาง่วงงามๆนะครับ เพื่อเพิ่นแบบอยากได้สมโตและสมในราคาถือที่ถือ
อืม อืม
ครับอาจจะ บ่ฮอด 2-3 พันคือเขา
ครับ
เพื่อผู้ใดอยากสม 700-800 อีกสินะครับ
อืม นี่ก็คือ ซื้อแก่นตะวันบ่ครับ
ครับเด่นเด่นเด่น
เด่นตะวันนะครับเด่นตะวันนะครับอายุ30เดือนนะครับของ
เด่นตะวัน
พี่กอบเพิ่นนะครับ ถ่ายก็ดีนะครับ ถ่ายก็ดีสวยนะครับเป็นพันธุ์เป็นบามันผสมนะครับ
ครับลูกผสม
ตอนลูกผสมตอนนี้เฮาให้บริการอยู่ประมาณเท่าไหร่ครับ
ตัวนี้เริ่มต้นที่800 บาท
อ๋อ800 บาท
แล้วบาทนี้ก็คือบวกค่าระยะทาง คันเริ่มต้นจาก3 โลขึ้นก็คือ 1,200 นี่สินะ 1,100 1,200แล้วแต่ระยะทางที่เขาจะไป
อืมอืม ครับ
ครับถ้าเกิน10 กิโลจะอยู่ประมาณ 1,200
ครับ วันนี้ส่วนมากเกษตรกรเพิ่นเอิ้นใส่บ่พัดตัวนี้เฮา
ก็ ใส่งานอยู่ประจำครับ
ใส่งานอยู่ประจำเนาะ
ครับกับคู่มือครับ
ครับก็ปกตินี่ตัวใดที่เด่นที่สุดในคอกเฮา
เด่นที่สุดก็คือตัวนี้แหละครับ
อ๋อตัวนี้คือเด่นที่สุดนะครับ
ครับ
เด่นแกนไอเด่นตะวันนี่คือเด่นที่สุดในคอกนี่แล้วก็เกษตรกรเพิ่นใส่หลายเนาะ
ครับ
เพิ่นเอิ้นใส่หลายนะครับจุดเด่นของตัวนี้มันมีหยังเนาะจุดเด่น
ตัวไหน สีครับสี พวกสีจะดีครับ
อืม สีแดงสดใส
ครับผม
ครับโครงสร้างก็สูงดีเนาะครับเนาะ
ครับถือว่าใส่ได้ครับ
ถือว่าใส่ได้นะครับตัวนี้
ตัวนี้เป็นลูก SK ครับ
ครับ
เป็นลูก SK โครงสร้างดีครับนอกตั้ง
ครับ SK หยังครับเนี่ย
SK 520ครับ
SK 520นะครับ
ครับลูก SK ลักษณะเด่นก็คือสีมาดี
ครับ
พวกสีครับ โครงสร้าง
อืม
ครับ สีโครงสร้างใบหู
ครับ คือเพิ่นได้พอมาหลายเนาะครับเนาะ
ครับผมถือว่าได้พอมาหลาย
เพิ่นได้พอ มาหลายนะครับ
บ่แพ้เลื่อนลอย
อ๋อเนี่ยนะครับลูกผสมนะครับ SK 520นะครับแต่ว่าตัวนี้เพิ่นได้พอมาหลายนะครับลักษณะเด่นๆก็คือ
ครับ
กล้ามเนื้อดันผมมากล้ามเนื้อด้านท้ายนะครับก็คือสวยนะกระกันเป็นกกขาที่ใหญ่นะครับ
ครับ
โคนขาที่ใหญ่เพิ่นโตเต็มที่นี่ประมาณอายุเท่าไหร่เนาะขันงัวผูนี่ไหม
งัว โตเต็มที่ก็อยู่5 ปีครับ
ประมาณ5 ปีเนาะ
ครับ5 ปี5 ปี
ต้นนี้เพิ่นยังอายุประมาณ30 เดือนกับประมาณ
ครับ 30 เดือน
2 ปีกับอีก8 เดือนนะครับ
ครับ
2 ปีกับอีก6 เดือนนะครับ2 ปีอีก6 เดือนนะครับก็ กำลังเป็นบ่าวซ้ำน้อยนะครับ เป็นบ่าวซ้ำน้อยกับสิซ้ำใหญ่กับประมาณ3 ปีกว่าเนาะครับเนาะ
ครับผม
ซ้ำเป็นบ่าวแท้ๆประมาณ3 ปีกว่านะครับเต็มที่เพิ่นมา5 ปีนะครับตัวนี้ ก็คงสิได้โตเต็มที่อีกนะครับแต่ว่า ก็เริ่มใส่งานมาโดนหรือยังครับตัวนี้
เริ่มใช้งานได้4 เดือนแล้วครับ
4 เดือนนะครับ
ครับผม
ก็ยังบ่ทันได้เห็นผลงานเนาะ
ครับผม
ยังบ่ทันได้เห็นผลงานนะครับก็รออีกบ่โดนปานใดนะครับประมาณ5-6 เดือนก็จะได้เห็นผลงานของเด่นตะวันนะครับตัวนี้นะครับเป็นพระเอกในฟาร์มเพิ่นอีกตัวหนึ่งนะครับ ครับในขณะที่เฮาเลี้ยงงัวพ่อพันธุ์นี่ได้เกิดปัญหาหยังบ่ครับ
ก็ปัญหาก็มีหลายอย่างครับ
ครับผม
บางที่ก็ มึงการขึ้นรถลงรถจังซี่นะครับแล้วก็คือ ป้องกันว่าย่านงัวผูมันชนกันจังซี่มันจะให้เกิดอุบัติเหตุขึ้นได้
อืม ครับ
แล้วการออกไปผสมอาจจะไปเหยียบแก้วเหยียบหยังเฮาต้องมึงเล็บตีนเล็บเท้า
ครับ
จังซี่นะครับปัญหาก็คือมีแค่นี้
ครับเอาบัดนี้เฮามีวิธีการป้องกันจังไดครับในการว่าย่านงัวมางัวสิชนกันนั่นนี่จังซี่นะครับ
เขาก็คือต้องป้องกันเมืองเอาครับว่า ต้อง ระยะห่างของงัวพ่อพันธุ์นี่อย่าให้มันเข้าใกล้กัน
อืม
กับงัวบ้านๆบ้านตู้เขาก็มีก็อาจจะชนกันได้
ครับ
บางที่โตแม่ขึ้นแห้งกับส้นตัวผู้ก็มี
อืม
ครับมันก็มีหลายลักษณะนะ
ครับก็หมายถึงว่าการทำงานแบบนี้ก็มีความเสี่ยงอยู่
ครับก็ถือว่ามีความเสี่ยง ของแต่ละ คอกที่เขาไปเมืองคือกัน
ครับ แต่ว่าเราก็มีการป้องกันเนาะ
ครับผม
มีการป้องกันมีการเว้นระยะห่างนะครับบ่ให้งัวใกล้ชิดจนกันจนเกินไปนะครับในระหว่างงัวผู้ของงัวผู้เองนะครับ
ครับ ครับ ครับบางที่งัวในคอกเขามีตัวผู้จังซี่เขาอาจจะแล่นมาส้นเท่าก็ได้
อืม
อาจจะ เห็นรับความบาดเจ็บบ่เขากับเฮาอะไรละสองอย่าง
ครับ ครับแต่ก่อนลงจากรถอาจจะไปสำรวจบ่มันจะมีงัวผู้บ่ผูกไว้ก่อนจังซี่เนาะ
ครับผมครับครับม
ผูกไว้ก่อนยัน
ันต้องจังสั่น
ครับยันมันส้นกันนะครับหรือว่าให้แยกงัวแม่ออกมาไกลๆเพื่อสิเฮามาผสมต่างหากจังซี่เนาะครับเนาะ
ครับ ครับผม
นั่นก็เป็นวิธีป้องกันแบบคร่าวๆนะครับในการขึ้นรถลงรถล่ะครับป้องกันการเกิดอุบัติเหตุนี่เฮ็ดจังไดเนาะ
ก็คือ พวกนี้จะขึ้นรถง่าย แต่การลงนี่ต้องระวังไว้บางที่งัวเขาต้องศึกษาว่างัวเขาถอยหน้าลงหรือเดินถอยหลังลงจังซี่นะ
ครับ
เขาต้องเมืองน้ำมางัวเฮานี่
อ๋อ
มันมักลงแบบท่าใดจังซี่
ครับ
ครับผม
ต้องสังเกตแม่นบ่
ครับแล้วบางที่การเคลื่อนย้ายเขาก็อาจจะมีอุปสรรค <laughs> มันต้นรถต้นล่าจังซี่นะมันต้องมัดงัวพระพัดให้ได้ดี
อืมครับ
เพื่อเสือกมันขาดมันยังจังซี่นะครับ
ครับ ก็ต้องมีการป้องกันเนาะป้องกันแม้กระทั่งการขึ้นรถลงรถก็บ่แม่นเรื่องง่ายเนาะการเฮ็ดงัวพ่อพันธุ์นะครับการที่เพิ่นมีรายได้แบบนี้นะครับก็บ่แม่นว่ามันเป็นเรื่องง่ายนะครับเพราะว่าต้องมีการป้องกันการเกิดอุบัติเหตุนะครับในย่านโต้นรถย่านนั่นนี่นะครับ
ครับ ครับ ครับบ่ง่าย ครับ แม่นเสือกขาดเสือกหลุดจังซี่นะ
ครับเสือกขาดเสือกรถก็มีการป้องกัน หลายๆขั้นตอนนะครับในการเฮ็ดกับงัวพ่อพันธุ์แบบนี้นะครับ
ครับ
เอาครับสำหรับการเลี้ยงงัวพ่อพันธุ์บัดนี้การให้บานให้ยาให้วัคซีนนี่เฮาได้ให้บ่ครับ
ไอ้ต้องให้ครับไอ้วัคซีนปากเท้าเปื่อยต้องให้ทุก6 เดือนปีละ 2 เทื่อ
ทุก ปีละ2เทื่อเนาะ
ครับเรา ยาบำรุงก็จะเป็นพวกเอดีบำรุง แล้วก็ถ่ายพยาธิ
ครับ
ครับแล้วก็ต้องใส่
อ๋อต้องแข็งแรงต้องดูดีตลอดเวลาเนาะ
ครับ ครับต้องแข็งแรง
ครับต้องแข็งแรงนะครับอยู่นี่ครับ
ครับ สูบบ่ได้
ครับทายพยาธินะครับก็จำเป็นแล้วก็บำรุงก็จำเป็นแล้วก็อีกขาดบ่ได้ก็คือวัคซีนปากเท้าเปื่อยนะครับแล้วก็
ปากเท้าเปื่อย ครับ
ข้อบวมได้ให้บ่
ต้องให้ครับต้องให้
ข้อบวมก็ให้คือกันนะครับอยู่นี่เพิ่นมีการป้องกันอย่างดีเนาะเพราะว่าตัวหนึ่งกับบ่แม่นราคาถูกๆนะครับ
ครับผม ครับ
อยู่นี่ ก็มีเปิดราคาบ่
ก็สนใจกับว่า มาเมืองเอาครับ
ก็ยังกับเปิดอยู่เนาะ
ก็มีแบ่ง
มีแบ่งนะครับ
ครับครับ
คันราคาถูกใจกับแบ่งเนาะผู้ใดอยากได้
ครับผม
ไปเฮ็ดแบบคือเพิ่นนะครับก็สามารถ
ให้มาเลือกมึงแบ่งเอา
มาเลือกมาเบิ่งมาขอเบิ่งแบ่งปันกันได้นะครับ
ครับ
สุดท้ายแล้วนะครับอยากให้เสี่ยฝากหยังถึงเกษตรกรผู้เพิ่นมีความสนใจในการเลี้ยงวัวนี่ครับ
ให้เป็นทางเลือกของอีกอย่างหนึ่งของเกษตรกรนี่ผู้เลี้ยงงัวครับ
ครับ
ครับให้เป็นรายได้อีกอย่างหนึ่ง
ในการเลี้ยงพ่อพันธุ์เนี่ย
ครับผม
ครับ
ถือว่าเป็นการสั่งรายได้ที่ดี
อืม
แล้วก็ลูกเต้า ก็ได้ใช้อยู่คู่มือ
ครับ
ครับ
คันเริ่มต้นของการสิเลี้ยงพ่อพันธุ์นี่ เสี่ยสินับเสี่ยสิแนะนำจังไดครับ คันเริ่มต้นอยากเลี้ยงแบบคือเสี่ยนี่ไหมครับ
เลื อก ต้องเลือกพ่อพันธุ์ ที่ลักษณะที่สวยงาม ก็คือพวกไข่หำพวกอย่างนี้ต้องไงนะมันจะเป็นการที่
ครับ อืม
ส่งลูกติดดี
ครับ
ครับส่งลูกติดดี
ตรงนี้
ขนาดคนสมเทียมมาแล้วให้ผมไปสมก็ยังติด
ครับ
ครับ เปอร์เซ็นต์ติดมันจะดีกว่าสมเทียมครับ
อ๋อครับคันส้มโตเนาะ
ครับผม
คันแนวทางการเลือกพ่อพันธุ์นะครับเพิ่นก็ว่าคันมือใหม่นะครับอยากเลือกให้เลือกเบิ่งไข่หำนะครับไข่หำนี่คือเพิ่นว่าคันหำใหญ่เนี่ยหมายถึงว่า น้ำมันดีบ่ครับหรือว่าหยัง
ครับน้ำมันจะหลายครับน้ำมันจะแข็งแรงกว่า
น้ำมันจะหลาย อืม
ถ้าใครห้ำหน่อยแล้วมันจะไม่ค่อยอยากผ่าน
อืม ก็ให้เบิ่งตัวนี้เป็นหลักเนาะมาในโครงสร้างนี่ครับโครงสร้างนี่เป็นจังไดเนาะ
ครับผม โครงสร้างให้เป็นทางเลือกที่สอง
ครับ
ความสวยงามนี่ คือ ความสวยงามนี่คือ ให้เป็นอันดับสองซะ
ครับ
ครับอันดับแรกก็คือต้องไข่หำพอเฮาอาศัยสมงัวให้ติด
ครับ
อันดับสองก็คือความงามถ้างัวบ่งามเฮาก็เอามาเป็นพ่อพันธุ์บ่ได้
อืม ครับ
แม่นบ่
แม่นแม่นแม่นครับ
ครับ คนเฮาไปเห็นงัวงามเขาก็อยากได้
อ่า ครับ
มาสมแม่นบ่ครับถ้างัวบ่งามมาไข่หำงามซื่อๆเขาก็บ่เอา
แม่น แม่นครับ กับเป็นประกอบกันเนาะครับเนาะ
ครับองค์ประกอบครับ
องค์ประกอบกันนะครับรูปลักษณ์กับต้องมีส่วนนะครับแล้วก็ ต้องสมติดก็หมายถึงว่าคันอยากให้สมติดก็คือต้องไข่หำนะครับไข่หำใหญ่นะครับบัดนี้ความแข็งแรงนี่ของงัวนี่เขาก็มาฝึกเอาอีกบ่ครับ
ไข่หำใหญ่ครับ ครับผม
มาฝึกนะครับ
ฝึกอีกอย่างหนึ่งครับ
มาฝึกอีกนะครับ ต้องมี3อย่างประกอบกันเนาะครับเนาะ
ครับผม
3อย่างประกอบกันนะครับสำหรับการ
ครับ
เลี้ยงงัว เพื่อเฮ็ดพ่อพันธุ์นะครับเพื่อเป็นพ่อพันธุ์นะครับในเขตบริการเจ้าของเนาะเป็นอีกอาชีพหนึ่งที่น่าสนใจ
พอพัน ครับผม
ครับมื้อนี้นะครับ
นะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับเสี่ยกอบนะครับเพิ่นมาให้ข้อมูลนะครับมาให้ผมพาพ่อแม่พี่น้องมาเยี่ยม ฟาร์มเลี้ยงงัว เพื่อผสมพันธุ์นะครับหรือว่าเป็นงัวพ่อพันธุ์นะครับคันพ่อแม่พี่น้องมีความสนใจนะครับก็สามารถแวะมาศึกษาดูงานกับเพิ่นได้นะครับ มื้อนี้นะครับขอขอบคุณและสวัสดีครับ
จากที่ได้ชมคลิปไปแล้วนะครับก็จะได้เห็นว่านะครับการเลี้ยงวัวพ่อพันธุ์นะครับก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะครับของเกษตรกรผู้เลี้ยงวัวนะครับเพราะว่า ครอบครัวหนึ่งนะครับในการเลี้ยง งัวนะครับเพิ่นก็บ่ค่อยนิยมการที่มีพ่อพันธุ์ปานใดนะครับเพราะว่าเพิ่นคิดว่ามันสิ้นเปลืองนะครับเลี้ยง2ตัว3ตัวจังซี่นะครับแต่ว่าในชุมชนหนึ่งๆเนี่ยก็เลย มีเกิดอาชีพนี้ขึ้นนะครับ อาชีพการเลี้ยงวัวพ่อพันธุ์แล้วก็คอยบริการนะครับให้ เกษตรกรนะครับผู้เพิ่นที่มีความสนใจมักผสมโตนะครับเป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะครับ หลังจากการผสมเทียมแล้วนะครับหลายๆคนก็ มาเลือกผสมโตนะครับคันพ่อแม่พี่น้องมีความสนใจนะครับ อยากศึกษาดูงานนะครับหรือว่าอยากขอคำแนะนำก็ตามเบอร์และก็ที่อยู่ที่เพิ่นให้ไว้นะครับมื้อนี้นะครับผมบ่าวรุทธ สีเกดนะครับก็ขอจบคลิปแล้วก็ลาพ่อแม่พี่น้องนะครับพ้อกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ